ว้าวแม่ค้าตักแรงจังเลยกระเด็นหมดแล้ว แม่ค้าทำอะไรครับ
พอแล้ว
พอแล้วเหรอคะ แม่ค้าไปไหนคะอ๋อทำอะไรคะ แม่ค้าทำอะไรคะ ทำอะไรคะ ทำไมแม่ค้าไม่พูดเหรอคะ โอ้ยปูกิ้ง สับปะรดกิ้ง นกฮูกกระเด็นเลย ทำไมโยนนกฮูกอะ
อ้าวก็น้องฮูโก
อะไรคะ ทำอะไรคะ วาย <laughs> จ่ายเลยอะ จ่ายเลยอะ
มาม่า
ค่ะโบโบ
มาม่าเป็นคน
อะไรคะ
ขาย
ให้หมอมาเป็นคนขาย ได้ได้มา เอามาค่ะ มาลูกค้าซื้ออะไรคะ วันนี้ลูกค้าจะมาซื้ออะไรคะ
ซื้อนมโกโก้ นมสีชมพูค่ะ
นมโกโก้กับนมสีชมพูใช่ไหมคะเอาสองแก้วเลยเหรอคะ
ค่ะ
โอเคค่ะงั้นแม่ค้าทำทีละแก้วนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าปั่นก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ
ให้ป๊าป๊าเป็นคนขาย
ได้ค่ะ
ให้มาม่าเป็นคนซื้อ
ได้ค่ะมาม่าเอานมชมพูค่ะ
นมชมพูเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เสร็จแล้ว
ไม่ปั่นให้แม่ค้าเหรอคะแม่ค้าไม่ปั่นเหรอคะ
เสร็จแล้ว
กินได้ยังคะ
กินได้แล้วค่ะ
จ่ายตังค่ะ เท่าไหร่คะ
มีช้อนด้วยค่ะ
ช้อนด้วยเหรอคะขอบคุณค่ะเท่าไหร่คะ
10 บาทค่ะ
10 บาทเหรอคะ อืมน่ากินจังเลยอะค่ะ อืมน่าจะหอมมากเลย อืม โหสดชื่นมากเลยค่ะแม่ค้า
มีโกโก้ด้วยนะคะ
อะโกโก้กับนมชมพูรวมกันเหรอคะ จะกินได้เหรอคะ
ค่ะแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
อร่อยด้วยเหรอคะ
อมยิ้มค่ะ
อะไรนะคะ
กับอมยิ้มด้วยค่ะ
มีอมยิ้มด้วยเหรอคะ จะกินได้ไหมเนี่ย จะปวดท้องไหมอะ
ไม่ค่ะ
ทำไมมันมีตั้งหลายอย่างมีนมชมพูมีโกโก้แล้วก็มีอมยิ้มด้วย จะกินไหวเหรอคะแก้วเดียวเนี่ย
ใช่ค่ะ
<laughs> อืมอร่อยอยู่ค่ะ โอเคค่ะทำใหม่ค่ะ
เอาอะไรคะ
เอาแม่ค้าขายอะไรมั้งคะ
มีนมชมพูแล้วก็นมสีส้ม
เอาสีส้มดีกว่าอยากลองสีส้มค่ะ
ว่ารสชาติจะเป็นยังไงใช่ปะ
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ พอแล้ว
ว้าวเยอะมากเลยอะเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
20 บาทค่ะ
โอ้ยทำไมสีส้มแพ